พาส่องถ้ำเสือเอกมัยร้านฮอตยอดฮิตติดอันดับที่ห้ามพลาด บรรยากาศหน้าร้านจนถึงภายในร้านตกแต่งสไตล์จีน ผสมผสานระหว่างเสือและมังกร ขอบอกเลยว่าที่นี่มุมถ่ายรูปสวยมาก ปังทุกรูปแน่นอน แต่เราจะขอพักเรื่องรูปมาโฟกัสเรื่องกินกันดีกว่า เพราะแอบเห็นมาว่าร้านเสือเอกมัยมีเมนูให้เลือกมากกว่า 100 เมนู พระเจ้า นี่มันเยอะกว่าร้านอาหารซะอีก และแน่นอนค่ะ มาถึงถ้ำเสือเมนูทีเด็ดที่จะพลาดไม่ได้คือเมนูต้มเสือหวยชุดหมู ที่ตะโกนบอกเลยว่าแซ่บมาก และเมนูต่อไปที่พนักงานแอบกระซิบมาว่าเมนูนี้ขายดีสุดๆเลยค่ะอ่ะ พูดมาขนาดนี้แล้วจะช้าอยู่ใยก็จัดมาเลยสิคะ แล้วขอบอกว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ อร่อยสุดๆ อิ่มแปร่กับเซตอาหารมาโยกตัวตามกับลีลาการทำเมนูค็อกเทลของบาร์เทนเดอร์หนุ่มฮอตกันดีกว่า วันนี้จัดมาหนักๆให้ 2 เมนู อย่าง Sex on the Beach และ Blue Hawaii ที่ขอบอกเลยว่าแก้วเดียวก็เบลอแล้วจ้า แต่แต่แต่อย่าเพิ่งเบลอว่ารักแถบ เฮ้ยไม่ใช่อย่าเพิ่งเบลอไปไหน เพราะถ้ำเสือเอกมัยเขายังไม่หมดไม้เด็ดเท่านี้ ที่นี่ยังมีห้องคาราโอเกะส่วนตัวสำหรับจัดงานวันเกิด หรือจะมาทานอาหาร เปิดตียกแก๊งก็มีให้ และที่เด็ดที่ทำให้ถ้ำเสือเอกมัยติดฮอตยอดฮิตที่เรียกได้ว่า3 ทุ่มโต๊ะเต็มก็ต้องยกให้เรื่องดนตรีเขาเลย แล้วที่นี่ยังมีอะไรเด็ดๆอีกเพียบ โดยเฉพาะหนุ่มๆและสาวๆ บอกเลยถ้าอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือนะคะ